สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาปั่นจักรยานเล่นนะคะ ดูบริเวณรอบๆนะคะของที่พักนะคะ เป็นรีสอร์ทเคนซิงตันนะคะ ห้องพักสุดหรูเลยนะคะ ที่เขาใหญ่ค่ะ บรรยากาศโดยรอบก็ดีมากเลยนะคะ เหมาะสำหรับ นักท่องเที่ยวมาพักผ่อนหย่อนใจค่ะ มาเป็นครอบครัวก็เหมาะเลยล่ะค่ะ ตรงนู้นเป็นเขานะคะ ตรงนู้น เป็นเขาแล้วก็มีวัดอยู่ข้างบนค่ะ บรรยากาศของโรงแรมนี่ ดีมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวขอปั่นจักรยานต่อกันนะคะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็ปั่นมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ก็จะมาเจอ บริเวณตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบว่าเป็นคาเฟ่นะคะ อยู่ในรีสอร์ทเลย แล้วก็จะมีโบสถ์นะคะของศาสนาคริสต์นะคะ เป็นคาทอลิกนะคะ โบสถ์ตรงนี้ก็ ใหญ่โตอยู่นะคะ